ตอนนี้ Wilaiguyกำลังจะเดินทางไปทำงานค่ะทุกคน ไปตั้งแต่เก้าโมงสามสิบค่ะ อยู่นี่อากาศจะหนาวเก้าโมงสามสิบจะรู้สึกว่ายังเช้าอยู่นะคะ นี่ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ก่อนจะออกไปก็เกือบเกือบจะบ่ได้ไปทำงานค่ะ แฟนบอกว่าเดี๋ยวไปเบิ่งถนนก่อนว่าสามารถไปได้บ่ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ถนนก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนกลับมาบ้านแล้วค่ะ เบิงหิมะก็ยังหลายอยู่ค่ะ ซักผ้าทำความสะอาดค่ะทุกคน อุ้ย หงายเงิบ โอ้ยบ่ทันได้ทำความสะอาด ไอ เครื่องซักผ้า นี่สะอาดเลย อันนี้เป็น ของกวาดฟงฝุดฝุ่นเนาะค่ะ นี่ เสื้อผ้าหลายๆค่ะทุกคน ซักวนไปค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ได้รีดอีก เกือบทุกวันแบบนี้ค่ะ จักมาแต่ไสเสื้อผ้าก็ได้ งงอีหลี เยอะมากๆ คือถ้ามื้อหนึ่งบ่ได้ซักนี่ก็จะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ งงมาก อาจจะหลายเพราะว่าบางเทื่อเราก็จะซักผ้าขนหนูนำเนาะค่ะ มันก็เลยหลาย ผ้าขนหนูเสื้อผงเสื้อผ้าผ้าเช็ดตัว ซักวนไป อยู่ต่างแดนทุกอย่างต้องทำเองนะคะ ไปจ้างเขานี่ แพงค่ะ บ่แม่นคือเมืองไทยนะคะ จ่ายเขา จ่ายเขาเดือนหนึ่งสมมุติเนาะหมื่นหนึ่งสมมุติว่าหมื่นหนึ่ง ก็ได้ จ่ายเขาหมื่นหนึ่งก็ทั้งเดือน แต่อยู่นี่ จ่ายเขาประมาณหมื่นหนึ่งละค่ะ คันสมมุติว่าหลายชั่วโมงหมื่นหนึ่งสองมื้อค่ะ มาจ้าง ใส่ น้ำยา โอ้ล้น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  ก็จะใช้ปุ่มนี้ แล้วก็ จะใส่ปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวลดลงมาหน่อย อุณหภูมิเอาแค่สามสิบพอ เพราะว่ามันเป็นกางเกง ลมเนาะค่ะ กด พับผ้าค่ะทุกคน พับผ้าไว้รีด แล้วก็ตาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรีดค่ะ ซักตากก่อน รีดเทื่อเดียว สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguyก็เรื่อยๆค่ะ เป็นอย่างนี้ประจำทุกวันนะคะ อากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะทุกคน แต่อากาศอยู่นี่ประเทศไอร์แลนด์เหนือ ก็จะชื้นๆ ฝนๆ ลมๆ ก็จะเป็นจังซี่อยู่ตลอดเนาะค่ะ ตลอดทั้งปีค่ะทุกคน แล้วแต่ว่าจะอุณหภูมิจะจะสูงก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศาบ่จักมื้อนะคะ หลังจากนั้นก็จะพะสภาพอากาศก็จะเป็นอยู่ที่สิบองศาอยู่ที่ประมาณแปด เก้า สิบก็แล้วแต่นะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้อยู่ตลอดค่ะ นอกจากหน้าร้อนก็จะอุ่นแหน่จักหน่อยขึ้นมาแต่ก็ยังต้องใส่เสื้อกันหนาว เพื่อความอบอุ่นอยู่คือเก่าแต่สำหรับคนอยู่นี่เขาก็จะคือปกติของเขาเนาะบางคนเขาก็ทนได้ทนหนาวได้เขาก็ใส่กางเกงขาสั้นนู่นนี่นั่น แต่สำหรับ Wilaiguyนี่ ทนบ่ได้ค่ะทุกคนน้อยมาก น้อยมาก Wilaiguyสิทนได้กับอากาศอยู่นี่นะคะ แต่ว่า Wilaiguyก็บางมีบางมื้อแน่ที่ว่าสามารถใส่เสื้อยืดได้หรือว่าใส่เสื้อกล้ามได้แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบว่าใส่ตอนเช้าตอนเที่ยง แต่ตอนค่ำจะบ่ได้หนาวจังซี่นะคะ แต่บางคันแล้วแต่ว่าความอดทนของ Wilaiguyนั่นแหละค่ะ แต่ส่วนหลายก็จะจะเป็นต้องใส่คลุมอยู่ตลอดเวลาคือจังซี่นะคะ นี่เสื้อกันเสื้อกันเปื้อน เสื้อกันเปื้อนแฟนคุณแฟนค่ะ ทุกคนเห็น Wilaiguyใส่ก็บอกว่า โอ้ยจะสิไปเป็นอ่าคนเฮ็ดอาหารติเพิ่นสิอ้าวมันบ่แม่นเจ้าบ่เข้าใจกันที่ว่าเวลาเฮาสิเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังสิล้างจงล้างจานทำทำความสะอาดหยังสิเฮาก็ต้องใส่เนาะค่ะ กันเปื้อนค่ะ คุณสามีก็บ่ค่อยรู้เลย เวลาจะทำทำกับข้าวก็หยัง Wilaiguyกับแฟนก็จะเป็นจังซี่ค่ะ ทุกคนกัดกัน กัดกันได้ทุกทีค่ะ กัดกันได้ตลอดเวลาแล้วก็จะเป็นแบบว่าโอ้มุ้งมิ้งบุมมุ้งมิ้งกันจังซี่นะ ก็จะเป็นอยู่จังซั่นก็จะบ่ได้เครียดให้กันดน Wilaiguyจะเป็นคนที่ถ้าแฟนถ้าแฟนมาง้อเนี่ยจักหน่อยก็จะหายเร็ว แต่จะเป็นคือแฟนคันมากัด Wilaiguyจังซี่เนาะเว้ากัดเว้าปานหมาเนาะค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละก็จะเป็นจะเป็นอยู่จังซี่อยู่ตลอด แต่ก็โอเคเฮาก็บ่ได้ผิดกันหนักหนา แต่ว่าก็มีบ้างที่ว่าดนๆเทื่อแต่สำหรับแบบงองแงงงองแงงกันแบบนี้ก็มีตลอดแต่ว่าก็แป๊บเดียวบ่พอบ่พอนาทีค่ะ บางเทื่อบ่พอนาทีบางเทื่อก็แป๊บเดียวเออเจ้าไปหาข่อยข่อยมาหาเจ้าจังซี่ก็จะเป็นจังซั่นอยู่ตลอดนะคะ นี่บ่รวมบ่รวมบ่รวมกับเวลาแบบหงุดหงิดเนาะค่ะหงุดหงิดไก่ไก่อ่ารอบเดือนจะมาประมาณนั้นผู้บอกไปค่ะ ทุกคนนั่นแหละค่ะมื้อนี้ Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังว่าเมื่อวาน Wilaiguyไปทำงานค่ะ ไปทำงานรับจ็อบพิเศษค่ะ ทุกคนรับจ็อบพิเศษไปทำงานอพาร์ตเมนต์ Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังว่า ค่าแรงคุ้มไหมกับอ่าค่าค่าแรงคุ้มไหมกับที่เราไปทำเมื่อวานเนาะค่ะสิมาเว้าสู่กันฟัง ก่อนอื่น Wilaiguy สิบอกว่าถ้าไผฟังแล้วก็จะคิดว่า เออก็โอเค บางคนก็เออจะบอกโอเคสำหรับคนที่อยู่นี่เนาะแต่กี้ Wilaiguy ทำงาน Wilaiguy ก็รู้สึกว่าเอออีหยังก็ได้แต่บ่ได้คิดหลายนะคะกับว่ามันคุ้มหรือบ่คุ้มขอให้แต่มีงานเฮ็ดแต่พอตอนนี้เฮาสามารถขยับขยายในการหางานมากขึ้นเฮาก็เลยเลือกแน่ในการที่สิแบบว่า อยากให้มันคุ้มกับค่าแรงที่เฮาเฮ็ดแล้วก็ บ่แม่นว่าไปเฮ็ดมื้อนึงสมบุกสมบันป่วยขึ้นมาปวดหลังแต่บ่คุ้มกับค่าแรงกับจังสั่นก็บ่ไหวเนาะค่ะแต่สำหรับมื้อวานนี่ Wilaiguy ก็ถือว่าบ่ได้เลวไหลอิหยังมากมายแต่อยากมาเว้าสู่กันฟังว่า อยากมาเว้าสู่กันฟังว่า เพิ่นก็คือจะบ่ค่อยพอใจเจ้าของเพิ่นคือจะบ่ค่อยพอใจบ่ค่อยอ่าอ่า happy ปานใดจังซี่นะคะแต่ก็เลยสิมาเว้าสู่กันฟังว่า Wilaiguy ไปเฮ็ดน่ะเป็นจังไดแหน่เมื่อวานนี่ Wilaiguy ก็ได้ส่งรูปส่งหยังให้เพื่อนๆเบิ่งว่าการทำงานของ Wilaiguy เป็นจังไดหลายคนก็ว่าเออเฮ็ดดีเนาะนู่นนี่นั่นมันโดยรวมแล้วมันจังสั่นแต่ว่าจะบอกว่าขอบๆในเฮือนในหยังจังซี่นี่ฝุ่นหลายหลายแถมระเบียง ระเบียงก็แบบคือคล้ายๆคือระเบียงก็บ่ได้ใหญ่นะคะน้อยๆดีที่ว่าระเบียงน้อยมันสามารถทำความสะอาดง่ายแต่ Wilaiguy ก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่าสะอาดมากมากแฮงแต่ว่าก็ดีกว่าที่มันที่ดีกว่าที่เป็นที่มันเป็นจังซี่นะคะก็คือว่าขึ้นทั้งเขียวทั้งขี้ดินจนได้จกไปจกเอาขี้ดินออกจาก จากท่อน้ำไหลจังซี่นะคะจนได้เป็นขนาดนี้เลยค่ะทุกคนจนได้ตักออกใส่ถุงจังซี่นะขี้ดินนะคะแล้ว Wilaiguy ก็ได้ถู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 แล้วเอาน้ำสาดไป สองสาม รอบหลังจากที่ Wilaiguy ทำความสะอาดห้องแล้วนะคะแต่ยังบ่ทันได้ถูพื้นถูเพิ่งถูพื้น Wilaiguy ก็ไปเฮ็ดให้เพิ่นจักหน่อย เว้าถึงว่าย้อนกลับไปในจักหน่อยว่าตอนที่ Wilaiguy ไปเนาะตอนที่ Wilaiguy ไปเพิ่นก็บ่ได้ให้ละห้องรหัสให้แต่ที่อยู่ไปเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็เพื่อรักษาความปลอดภัยเนาะค่ะ Wilaiguy ก็บ่เคยไปอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์นี้มาก่อนและทีนี้พอ Wilaiguy ไปก็มีคนมารับค่ะทุกคนมีคนมารับแล้วเพิ่นก็ไปบอก Wilaiguy ว่า Wilaiguy ควรเฮ็ดตรงใดนู่นนี่นั่นอีหยังแหน่ตอน Wilaiguy ไปเห็น Wilaiguy ก็อึ้งอยู่เพราะว่าโอ้ยสองชั้นมันบ่แม่นชั้นเดียวจังซี่นะโอ้ยสองชั้นเลยบ่ Wilaiguy ก็เลยว่าสิข่อยมาผู้เดียวเด้อ Wilaiguy ก็เลยว่าเนาะข่อยมาผู้เดียวหมู่บ่มาก็เลยว่าหมู่ที่ว่า Wilaiguy ชวนเขาเขายุ่งเขาบ่ได้มาแล้วก็ เลยบ่มีไผมาซอย Wilaiguy มี Wilaiguy ผู้เดียว Wilaiguy ก็เลยบอกเพิ่นแต่สำหรับคนผู้เดียวนี่หลายเนาะ Wilaiguy ก็เลยว่าสิเออก็สั่นเพิ่นว่าถ้าถ้าหลายก็เจ้าก็ เอ่อเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้แต่โดยเฉพาะตรงที่ว่าเน้นๆก็คือเป็นเชื้อราตรงหน้าต่างหลายจังซี่นะคะตรงตรงเฮ็ดตรงนั้น Wilaiguy ก็เออก็ก็บอกก็โอเคแต่พอโดยรวมแล้ว Wilaiguy ก็เฮ็ดหมดค่ะทุกคนทั้งซอกทั้งมุม Wilaiguy ก็ฮือออกมา Wilaiguy ก็เซ็ตหมด ดูดฟงดูดฝุ่นเอาผ้านี่ไปเซ็ตตามขอบเนาะค่ะบ่เซ็ตบ่ได้เพราะว่ามันแนมเบิ่งแล้วมันต้องเฮ็ดนะสินะ แล้วที่นี่ Wilaiguy ก็บ่ได้บ่ได้ถ่ายลงนะคะเพื่อว่ามันเป็นการ บ่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเพิ่นเนาะค่ะก็เลยบ่อยากเอามาลงให้เบิ่งว่ามันเป็นลักษณะแบบใดแล้วที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าระเบียงน่ะบ่ต้องเฮ็ดเพิ่นว่าซี้เพราะว่าคนเดียวมันก็สิหลายแต่ Wilaiguyก็เลยบอกเลยบอกเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้แหน่จักหน่อยเพราะมันสิ เอ่อมันมันน่าเกลียดนะนะค่ะเวลคันคันได้เฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดตรงนี้นะ Wilaiguyก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้จักหน่อยก็แล้วกันเนาะแล้วสำหรับในตู้ล่ะ Wilaiguyว่าสิต้องเฮ็ดบ่เพิ่นว่าเจ้าผู้เดียวคันเจ้าทันเวลาจังใดก็คือเจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดดอกเพิ่นว่าเพราะว่าเจ้าผู้เดียวมันก็สิหลายเกินไปประมาณนั้นแต่ Wilaiguyก็ลืมอ่านข้อความนำที่เจ้านาย Wilaiguyบอกว่าให้เฮ็ดจังซี่นะคะ Wilaiguyก็บ่ได้เห็นจน Wilaiguyเฮ็ดหมดทุกอย่างมันก็ใช้เวลาถ้าสมมุติว่า Wilaiguyยังเฮ็ด อ่าตรงในตู้แต่ว่าตรงในตู้ Wilaiguyก็เปิดเบิ่งในอยู่จักหน่อย Wilaiguyก็เซ็ตให้อยู่จักหน่อยแต่สันเทิง Wilaiguyบ่ได้เฮ็ด Wilaiguyก็เฮ็ดเสร็จสันล่าง Wilaiguyก็เปิดเปิดสันล่างคือเป็นจังซี่นะคะทุกคนเป็นสันล่างสันเทิงก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเซ็ตสันล่างเปิดเบิ่งแล้วไม่ได้เห็นว่ามีฟงมีฝุ่น Wilaiguyก็เลยเซ็ตให้ในอยู่แต่สำหรับสันบน Wilaiguyก็บ่ได้เปิดแต่แต่ Wilaiguyเปิดเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้น่าเกลียดก็เลยบ่ได้เฮ็ดแล้วก็แถมคนนั้นเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังแต่คันเห็นข้อความถ้า Wilaiguyเห็นข้อความที่ว่าเจ้านายส่งมาเออโอเค Wilaiguyก็จะเฮ็ดให้อยู่จักหน่อยแต่ พอมาคิดเบิ่งเวลาแล้ว ถ้า Wilaiguyเฮ็ดถ้า Wilaiguyเฮ็ดน่ะมันก็จะเป็นเพิ่มเวลาขึ้นมาอีก Wilaiguyก็เลยคิดว่าเออแต่ Wilaiguy บ่แต่ขอโทษเด้อค่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาจักหน่อยว่า Wilaiguyบ่เห็นข้อความถ้าเห็นก็สิเฮ็ดให้เพิ่นในจักหน่อยอยู่จังซี่นะคะแต่ว่า Wilaiguyบ่เห็นข้อความมาเห็นตอน Wilaiguyเฮ็ดเสร็จหมดแล้วก็เลยคิดว่าเออจังซั่นก็เอาไว้เอาบ่เฮ็ดดีกว่าจังมันก็บ่ได้น่าเกลียดแฮงนอกนั้นทุกห้อง Wilaiguyก็เฮ็ดหมดจังซี่นะคะสี่ห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็ระเบียงบ่แม่นระเบียงเออระเบียงก็เฮ็ดแหน่จักหน่อยนะคะระเบียงที่ว่าเขียวๆนั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ตักดินตักหยังออกมาถิ่มมันก็ใช้เวลาเนาะค่ะแถมทุกห้อง Wilaiguyก็เช็คเบิ่งมันมีเชื้อราขึ้นตามห้องจังซี่นะคะเพราะคิดว่าเพิ่นบ่เปิด เครื่องทำความร้อนและประหยัดเครื่องทำความร้อนมันก็เลยเป็นเฮ็ดให้เป็น อ่าเชื้อราตามตามห้องต่างๆจังซี่นะแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็เลยว่าเออโอเคเฮาเฮ็ด Wilaiguyก็เลยคิดว่าเออโอเค Wilaiguyอยากเฮ็ดให้สมกับเงินที่เพิ่นให้ Wilaiguyมา แล้วเพิ่นที่แรกเพิ่นก็ถาม Wilaiguyว่า Wilaiguyได้รับผ้าไปซักบ่ Wilaiguyก็นึกว่าแต่เพิ่นน่ะจะจะเพิ่มเงินให้ Wilaiguyทีนี้ Wilaiguyก็เลยไปไปเห็นเงินเพิ่นให้ Wilaiguyมาห้าสิบปอนด์ Wilaiguyเฮ็ดงานไปสี่ชั่วโมงครึ่ง และที่นี่สำหรับอยู่นี่นะคะสำหรับอยู่นี่บางบางทีนี่คันเฮา คันเฮารับงานแบบนี้คือรับสถานที่ที่มีคนพักอยู่อาศัยบางเทื่อเขาจะไปเบิ่งนำว่าสภาพห้องเป็นจั่งใดสกปรกมากสกปรกน้อยขนาดใดแล้วเฮาตีราคา บางคนเขาไปเอาฮอดชั่วโมงละสิบห้าค่ะทุกคนแต่ Wilaiguyบ่ได้เอาถึงขนาดนั้นนะคะ สี่ชั่วโมงครึ่งเพิ่นให้ Wilaiguy มาห้าสิบปอนด์ค่ะ Wilaiguyเฮ็ดมากเกินไป Wilaiguyก็กลายเป็นว่าเฮ็ดให้เขาฟรีแล้วเพื่อสมมุติว่า Wilaiguyเฮ็ดให้แบบ แต่ Wilaiguyเฮ็ดให้ดีนะคะเฮ็ดให้ดี Wilaiguyก็ส่งให้หมู่เบิ่งอยู่ Wilaiguyก็บ่ได้ถิ่มอีหยังนอกจากจากตู้ตู้ใส่แก้วจังซี่นะคะที่ Wilaiguyบ่ได้เฮ็ด แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติแต่แต่ว่าคนคนที่เพิ่นมามามาบอกว่าเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังจังซี่นะคะ Wilaiguyก็เลยบ่เฮ็ดจังซี่นะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่า Wilaiguyเฮ็ดให้แล้วเกินเวลา Wilaiguyคราวหน้า Wilaiguyเฮ็ดให้เกินเวลาอีก มันก็กลายเป็นว่า Wilaiguyเฮ็ดให้ฟรีจังซี่นะคะสำหรับบ้านเฮาเนาะในบ้านเฮาคันบางคนที่ฟังก็จะคิดว่าอู้ได้หลายนู่นนี่นั่น แต่สำหรับอยู่นี่นะคะ มันใช้ค่าน้ำมันรถ Wilaiguyต้องเดินทางไปไกลค่ะ น้ำมันรถอีก อันนี้คือบ่ได้บ่ทันได้อันนี้ใช้ค่าแรงเว้าไปแล้วก็เนาะ นั่นแหละค่ะสำหรับเฮาก็ต้องคิดให้รอบคอบ คิดให้ทั่วทั่วก่อนว่าเฮาสมควรเฮ็ดงาน รับงานบ่หรือว่าบ่รับงานบ่แต่สำหรับตรงนี้ Wilaiguyก็คิดว่า Wilaiguyก็โอเคนะคะ Wilaiguyโอเค แต่ถ้าสมมุติว่าเพิ่นต้องการให้ Wilaiguyไปอีก Wilaiguyก็ไปค่ะ แต่ Wilaiguyก็จะเฮ็ดคือค่อยๆเฮ็ดแต่ว่ารอบนี้คือหนักแน่หนักแน่สภาพสภาพห้องจะหนักแน่จังซี่นะผ้าผ้าที่เอาเพิ่นซื้อไว้น่ะ ผ้าที่เพิ่นซื้อให้ทำความสะอาดน่ะเอาจนว่าแบบว่าบ่พอค่ะ Wilaiguyก็ต้องเอามันมันเปื้อนแฮงหลายเฮาบ่สามารถเวลาเฮาทำความสะอาดเนี่ยเฮาบ่สามารถเอาผ้าที่เปื้อนๆแล้วมาเช็ดอีกเพราะมันจะเฮ็ดให้เปื้อนไปหมดเฮาต้องเช็ดแล้วเอามาล้างเอาน้ำร้อนเปิดน้ำร้อนล้าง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 ออกแล้วจะมาเช็ดมาเช็ดหม้องใดมุมใดที่มันสกปรกแล้วก็เอาผ้าแห้งๆไปเช็ดอีกรอบมาสินะคะบ่จังซั่นก็พยายามที่ประหยัดที่สุดถึงผ้าพอเมื่อวานนี่ บ่นั่นก็บ่พอเลยก็บอกว่า Wilaiguyมีผ้าครบ Wilaiguy Wilaiguyมีผ้าหลาย Wilaiguyก็บ่ได้เอาไปเพราะเพิ่นบอกว่ามีนั่นมีนี่ Wilaiguyก็เลยบ่เอาไป เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นคิดว่า Wilaiguyลักของแล้วเอาหยังถือมาจังซี่นะ Wilaiguyก็เอาผ้าไปผืนหนึ่งผ้า Wilaiguyเองนี่แหละ Wilaiguyถือไป แล้วก็เอาไว้ไปเช็ดกระจก แต่ว่า Wilaiguyก็เอากลับมาคืนนั่นแหละคือผ้าที่ Wilaiguyเอาไปนำ นั่นเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสู่กันฟังส่ำนี้เนาะค่ะว่าการทำงานอยู่นี่ก็เป็นจังซี่ค่ะ บางเทื่อเฮารับงานเฮาก็ต้องรับงานให้มันสมกับเงินกับค่าแรงเฮาที่เฮาสมควรได้จังซี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาสู่กันฟังส่ำนี้เนาะค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย